สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีสวนบ่าววุฒิเนาะ คลิปนี้บ่าววุฒิขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาอีสานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีผู้ที่ติดตามช่องของบ่าววุฒิเนาะ เอา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการยกร่องปลูกมะละกอสำคัญจังใดพี่น้อง เอา ขึ้นชื่อด้วยมะละกอเนาะ ขึ้นชื่อว่ามะละกอ เป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังเด้อพี่น้อง การยกร่องช่วยได้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่ยกร่องนะ น่าจะบ่เกิน 3 มื้อพี่น้อง มะละกอใหม่แบบนี้ ถ้าโชคดีพี่น้อง ที่สวนของเฮาได้วางแผนไว้ ยกร่องสูงอยู่ประมาณ 10 ถึง 20 เซนติเมตรนี่พี่น้อง อาจจะบ่สูงหลายปานใดกะ อย่างน้อยกะ มันเปล่งน้ำออกอยู่นะพี่น้อง อย่างน้อยกะระบายน้ำได้ เพราะว่าน้ำบ่ท่วมขังเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมะละกอมือใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาการปลูกมะละกอ เอาคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้เนาะ เอาคลิปนี้ไปพิจารณาสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ลุ่มต่ำ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้ำขังเนาะเพื่อนๆ เดิมทีคือเคยบอกไปนำคลิปก่อนเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นไฮ่นา เคยเฮ็ดนาข้าวเนาะ เฮาต้องมีการยกร่องที่สูงพี่น้อง ตอนแรกผมยกสูงอยู่พี่น้อง ยกร่องได้สูงอยู่ แต่เวลาฝนตกมามันแจบลงพี่น้อง ตามจริงมันต้องใช้ผานสามเด้อพี่น้องเด้อ ยกร่องหมากฮุ่งนี่ ของผมนี่ใช้ผานห้าพี่น้องเพื่อนๆ พอใช้ผานห้าแล้วมันแจบ มันแจบ ภาษาอีสานกับภาษาไทยเรียกว่ามันทรุดตัวลงอะนะเพื่อนๆ มันยุบลง บอกภาษาอีสานมันยุบลงเพื่อนๆ นี่เป็นร่องรอยของการยกผานห้า ไถปะ ไถมาแล้วก็ไถกลับ ถ้าไถผานสามนี่เพื่อนๆ มันจะบ่ได้หน้ากว้างแบบนี้หรอก เอาหน้าแคบประมาณเมตร 50 เนี่ยก็โอเคแล้วเพื่อนๆ นี่มันความกว้างมัน 2 เมตรกว่าพี่น้อง ความกว้างของคันคูยกร่อง 2 เมตร 2 เมตร 50 มะละกอนี่ เอาความกว้างของสันคันคูนี่ ประมาณเมตร 50 ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเอาความสูงประมาณ 40-50 เซนนี่ จะโอเคพี่น้อง สำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำ ต่ำแรงๆเลยเด้อเพื่อนๆเด้อ กรณีที่พูดมานี่พื้นที่ลุ่มต่ำ ของบ่าววุฒินี่ก็ถึงจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ แต่ว่าสามารถระบายน้ำได้เพื่อนๆ สามารถเปล่งน้ำตก เวลาฝนมาก็จะไหลผ่านไหลผ่านได้ คลิปนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เนาะ เป็นมะละกอมือใหม่คือกันครับ เป็นกลุ่มผู้ปลูกมะละกอหัดปลูกนะเพื่อนๆ ยังบ่มีประสบการณ์ แต่ว่าได้ศึกษานำพี่ๆทางยูทูบอยู่เรื่อยมาว่ามะละกอชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขัง ก็เลยมายกร่องป้านคันคูขึ้น แต่ก็บ่คิดว่านานไปคันคูผานห้าของรถไถแดงนี่จะต่ำลง ค่อนข้างจะต่ำลงเลยพี่น้อง แต่ยังดีที่เปล่งได้พี่น้อง แต่ยังดีที่เปล่งออก สำหรับมะละกอน้ำท่วม ยิ่งมะละกอใหม่ๆ แบบนี้ อายุประมาณ 2 เดือน เดือนกับ 25 วันนี่ ยิ่งต้องหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำท่วมขังเป็นอย่างมากเพื่อนๆ เวลาน้ำขัง 3-4 มื้อติดกันนี่ แบบนี้บ่น่าจะรอดครับ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับกลุ่มผู้ทำเกษตรมือใหม่เนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เล็กๆ น้อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ซื่อๆ ดอก ขออนุญาตเนาะ บ่าววุฒิขออนุญาตตัดจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะ เดี๋ยวบ่าววุฒิสิได้ไปขุดให้น้ำมันออกเร็วกว่านี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะเพื่อนๆ เนาะ สวัสดีครับ